เปิดภาพโมเมนต์ฉลองวันเกิดนนกุล มีแอฟ ทักษอรและปีใหม่มาร่วมเซอร์ไพรส์ เป็นภาพบรรยากาศงานฉลองวันเกิดที่แฟนคลับรวมตัวกัน โดยมีแอฟ ทักษอรและน้องปีใหม่มาร่วมเซอร์ไพรส์ ซึ่งปีนี้เป็นการฉลองอวยพรวันเกิดครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของนนกุลชานนท์
ขอให้พี่นอนสุขภาพแข็งแรงค่ะ
อ่าสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หนูไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไร มีเวลาเล่นเกมกับหนูเยอะ
เอ๊ะเกมเกมที่น้องปีใหม่ชอบเล่นที่สุดกับพี่นนท์คือเกมอะไรครับ
ๆทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกเกมเลยใช่ไหมครับ พี่พี่แอฟครับ
บรรยากาศของงานเนี่ยชื่นมื่นที่สุดเลยล่ะค่ะ มีแต่เหล่าบรรดาคนรักนนกุล และก็มีแม่แอฟและน้องปีใหม่เนี่ยมาร่วมเซอร์ไพรส์ด้วย
จริงๆเขามีทุกอย่างหมดแล้วเขามีงานที่ดีนะคะ มีแฟนคลับที่น่ารักที่อยู่เคียงข้างตลอดนะ แล้วก็เยอะขนาดนี้นี่แอฟได้มีโอกาสโชคดีมากๆที่มีโอกาสมาสองปีแล้วนะคะ ก็เห็นแล้วก็อบอุ่น รู้สึกดีใจแทนนนท์จริงๆค่ะ ที่มีแฟนคลับน่ารักน่ารักคอยพร้อมสนับสนุนแล้วก็ support ทุกๆอย่าง ขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ขอให้มีแต่เรื่องให้ยิ้มทุกๆวัน
ครับ